ถ้าเราพูดถึงเอา ในเชิงวิเคราะห์แล้วกันจากข้อมูลที่มีแล้วก็จากสิ่งที่เราเห็นด้วยนะครับตลอดการเล่นของโจนาธานผมว่าเรื่องฟอร์มเนี่ยไม่น่าใช่ปัญหาเลยในการที่จะเข้ามาสู่ทีมชาติชุดใหญ่นะครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็เล่นอยู่23ด้วยอายุที่ น้อยกว่าเพื่อนอยู่แล้วนะครับเล่นชิงแชมป์เอเชียสมัยที่แล้วซะด้วยซ้ำไปทั้งที่อายุมาสักน่าจะ19เองก็เล่นอยู่23ในสมัยก่อนยุคของทางโค้ชโย่งแล้วผมว่าสิ่งหนึ่งที่ถ้าจะมองการทำงานของอิชิอิเนี่ยอิชิอิอยากอยู่กับนักเตะไม่ใช่เพียงแค่ในสนามซ้อมเท่านั้นการไปดูนอกสนามเนี่ยโอเคมันก็อาจจะได้เห็นบางมุมของโจนาธานตอนเล่นที่ราชบุรีนะครับแต่ว่า ตอนเข้าแคมป์ U23 เนี่ยน่าจะเป็นจุดสำคัญผมว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนของโจนาธานกับทีมชาติชุดใหญ่เลยแต่ว่าเขาไม่ได้ไปซึ่งเหตุผลเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องที่สโมสรไม่ปล่อยไหมซึ่งก็สามารถทำได้เพราะว่าโปรแกรมชิงแชมป์เอเชียล่าสุดเนี่ยมันไม่ใช่ช่วง FIFA Day อยู่แล้วแล้วก็ตัวโจนาธานด้วยนะตอนนั้นคือถ้าเราจำกันได้เนี่ยเขาก็จะโพสต์ในโซเชียลว่าเฮ้ยเขาอยากเล่นชุดใหญ่แล้วก็เขาเคยประกาศถอนตัว จากทีมชาติ U23 ไปแล้วหมายความว่าโพสต์หลังจบซีเกมว่าเขาจะขอพักเล่นทีมชาติ U23 แต่ว่าโอกาสของชุดใหญ่เนี่ยคือเขาไม่ได้ปฏิเสธพอจะขึ้นชุดใหญ่อย่างเดียวเนี่ยพออิชิไปดู U23 หลายคนก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับตัวอย่างชนภัทรบัวพันธ์หรือว่าทรงวุฒิใคร่ควรที่ได้โอกาสแทนทางโจนาธานที่เป็นคู่หลักเนี่ยทั้งสองคน มีรายชื่ออยู่ใน list ของ50ตัวของทีมชาติมันก็ชัดอยู่แล้วว่าอิชิอิก็ไปเห็น U23 หลายคนว่ามีแววแล้วก็พร้อมที่จะดึงเข้ามาคือโจนาธานจะอยู่ในรายชื่อตรงนี้ได้อย่างสบายๆเลยแล้วมีโอกาสจะคัดเข้ามาเนี่ยมัน ต้องเห็นกันมากกว่านี้นะครับผมเชื่อว่าระบบการเล่นที่ราชบุรีก็เคยได้ฟังข้อมูลมานะว่าใน จุดที่อิชิเขาไปดูเนี่ยเขาจะพยายามดูระบบคนที่เล่น back four ไว้ก่อนคือหลัง4พวกคู่เซนเตอร์เนี่ยถ้าเล่นแบบยืนคู่กันเนี่ยเขาจะมองพิเศษเนื่องจากว่าการสกัดกั้นหรือว่าการสอดซ้อนกันเนี่ยคือมันจะมีความเคยชินมากกว่าพอมาเข้าทีมชาติเนี่ยอาจจะไม่ต้องบอกต้องปรับเยอะแล้วเขาก็คงดูแล้วว่าตัวที่เข้ามาแทนอย่างพรรษาที่เจ็บไปเนี่ยก็ควรจะเป็นธนบูรณ์ที่วางไว้คือเขาก็จะมีโครงของเขาอยู่แล้วนะครับซึ่งโจนาธานไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับยืนยันว่าทุกอย่างที่ทุกคนที่ถูกเรียกเข้าไปเนี่ยโจนาธานทำได้หมดแต่เขาอาจจะมองว่าเฮ้ยขอเวลาดูให้ถี่ถ้วนอีกสักนิดนึงแล้วขอแคมป์เก็บตัวที่มันมีเวลาให้ได้เห็นในการที่จะปรับผู้เล่นซึ่งรอบนี้ของชุดใหญ่มันอาจจะปรับไม่ทันเพราะว่าผลมันต้องชนะเท่านั้นนะไปเจอจีนอ่ะมันเสมอไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่มั่นใจโจนาธานแต่เขาคงมีโครงของเขาอยู่แล้วก็คงต้องให้เกียรติการทำงานโค้ชด้วยผลงานมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์แหละถ้าเกิดว่าเราไม่ชนะจีนตรงนั้นน่ะอาจจะมีคำถามตามมาว่าทำไมไม่เรียกโจนาธานไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับในกระแสสังคมที่ดูฟุตบอลส่วนระบบเท่าที่ผมติดตามมาเนี่ยคือหลัง3 ของราชบุรีเนี่ยมันมีผลสำคัญนะต่อการที่เขาจะไปดูฟอร์มนักเตะเพราะว่าตัวหัวใจหลักในการสั่งการเกมมันคือพักชุนฮองที่จะย้ายทีมออกไปแล้วซึ่งโจนาธานเนี่ยถ้ามายืนปักตรงกลางนะเป็นคนสั่งเกมในช่วงซีซั่นใหม่เนี่ยผมว่าแบเบอร์นะครับเข้าแคมป์ทีมชาติแน่แต่คงไม่ต้องรอตรงนั้นหรอกนะครับยังไงในอาเซียนคัพเนี่ยชื่อมีอยู่แล้วเพราะว่าลงทะเบียนไปอ่ะยังไงมันก็ถึงชื่อโจนาธานเพราะกองหลังบ้านเรามันไม่ได้มีเยอะนะครับที่เป็นกองหลังไทยแท้รูปร่างใหญ่มันก็ไม่ค่อยมีนะครับหมดจากพรรษาเนี่ยผมว่าก็ไล่เลี่ยกันแล้ว183 185โจนาธานเนี่ยก็โดดขึ้นมาแล้วก็เป็นร่างกายที่เป็นยีนของฝรั่งด้วยนะครับมีความแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับอยู่แล้วสำหรับเรื่องของฟอร์มการเล่นถ้าพัฒนามีมาตรฐานเราก็เห็นกันอยู่ว่ามันก็ค่อยๆมีกราฟที่ดีขึ้นมาก็รอโอกาสต้องอดทนจริงๆสำหรับทีมชาติเพราะว่าตัวเลือกมันอาจจะมีไม่ได้มากก็จริงแต่เขาก็คงจะให้โอกาสกับคนที่เขาคิดว่าเฮ้ยตรงนี้มันใช้เพื่อตอบโจทย์ในเกมกับจีนและก็สิงคโปร์จริงๆนะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ